สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ กิจกรรมวันนี้จะเริ่มที่จีบแอล ลองข้างเดียวก่อนนะคะ มือซ้ายนะ อ่ะเปลี่ยนเป็นจีบนะคะ เปลี่ยนค่ะ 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 โอเค เอาละได้แล้วนะ ข้างนี้ได้แล้วนะอ่ะทีนี้มาข้างนี้มั่ง L นะคะ ทีละข้างนะ เอามือข้างนี้ลงก่อน L นะคะ ถ้าคุณครูเหมือนเดิมนะ ถ้าคุณครูบอกเปลี่ยนเด็กๆก็เปลี่ยนนะ เอาละเริ่มค่ะ เปลี่ยน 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 ได้ไหมคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ทำด้วยก็ได้นะคะทีนี้เราจะเริ่มทั้งสองข้างพร้อมกัน คุณครูจะพูดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าครูบอกว่าเปลี่ยนให้เด็กๆนะคะ สลับข้างกันนะคะ เอาเริ่มแล้วนะ เริ่มนะคะ เปลี่ยน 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 ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเอาใหม่นะ ช้าๆนะ เปลี่ยน ช้าไปไหม เปลี่ยน ช้าไปไหม เปลี่ยน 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 เอาล่ะ ทุกคนเริ่มได้แล้วนะ ทีนี้คุณครูจะร้องเป็นเพลง ให้เด็กๆนะคะ เปลี่ยนไปตามเพลงและจังหวะที่ครูร้องนะคะคุณครูไม่มีมืออีกข้างหนึ่งตีกลองไม่ได้ละ ต้องร้องสดๆเลยนะ พร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว เอาล่ะ เก่งมากเลย ใครนะคะทำตามทันนะคะ แสดงว่าเด็กๆนะสุดยอดนะคะ ปรบมือให้เลยดังๆนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ จะช่วยพัฒนาสมองนะคะ ทั้งสองซีกของเด็กๆ ก็คือทั้งซีกขวาและซีกซ้าย ให้มีการพัฒนานะคะสัมพันธ์กัน สนุกใช่ไหมคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ สนุกกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งคุณครูคิดว่าเด็กๆนะคะ อาจจะเคยทำอยู่แล้วที่บ้านนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถปฏิบัติกิจกรรมนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปพักก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกัน ไปค่ะ